ทางที่ชิบหายหรือพาไปสร้างบาปกรรมต่างๆเราพอใจขนาดนั้นเหรอกับเพื่อน1 ล้านคนเราอยู่คนเดียวไม่ได้เหรอถ้าเราปราศจากเพื่อนเหล่านั้น หรือสัมมาทิฏฐิของเรามันสอนอย่างไร มันมีเป้าหมายและมันมีเส้นทางอย่างไรมันก็บอกชัดอยู่แล้วว่าความเห็นที่ถูกต้อง นะคะความเห็นที่ถูกต้องเป็นอย่างไรความเห็นที่มันผิดมันเป็นอย่างไรมันบอกในตัวของมันอยู่แล้วดังนั้นจิต ของอาจารย์หรือใจของอาจารย์เนี่ยตั้งอยู่บน สัมมาทิฏฐิแล้วแต่ที่เราเห็นข่าวออกโครมๆอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าถามอาจารย์มาอีกว่าแล้วมันเกิดมาจากอะไรอาจารย์ก็ตอบว่าเพราะท่านเหล่านั้นตั้งชีวิตไว้อยู่บนความมีมิจฉาทิฏฐิเพราะท่าน เข้าสู่ การกระทำที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระเขาไม่ได้ให้วุ่นวายกับเงินทองไม่ได้ให้ครอบครองเงินทองเป็นร้อยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน เขาไม่ได้ให้ไปกินหรูอยู่แพงเขาไม่ได้ให้ไปใช้หลุยส์วิตตองเขาไม่ได้ให้ไปใช้แบรนด์เนมเขาไม่ได้ให้ไปมีอะไรกับผู้หญิงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นว่าเป็นสมณะก็ต้องปราศจากสิ่งเหล่านี้ถ้าเรายังไปคล้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ก็แปลว่านักบวชนั้นเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ไม่ถือตามคำสอนพระพุทธเจ้ามีความเข้าใจผิดพลาด นะแต่ถ้าเขาเป็นโยมก็เป็นสถานะของฆราวาสเขามีได้ แต่ถ้าเขาผิดมันก็จะผิดอยู่ที่การงานการเลี้ยงชีพที่ผิดพลาด แต่ถ้าเป็นฆราวาสเป็นบรรพชิตเนี่ย เป็นนักบวชมันจะคาบเกี่ยวด้วยศีล คาบเกี่ยวด้วยข้อประพฤติปฏิบัติคาบเกี่ยวด้วยสิ่งต้องสละ แล้วก็โลกวิชะชาวโลกติเตียน แล้วก็การเลี้ยงชีพนะการเลี้ยงชีพที่ชอบหรือไม่ การประพฤติตนที่ชอบหรือไม่ นะคะมันก็อาจจะเป็นเยื้องโลกโลกหน่อยเหล่านี้ ดังนั้นเมื่อใช้ชีวิตไปในทางที่ผิดหรือมีมิจฉาทิฏฐิแล้วไม่ว่าแต่จะสอนผิด ไม่ว่าแต่พาปฏิบัติผิดหรือไม่ว่าแต่การปฏิบัติตนไปในทางที่ผิดก็ตาม พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าผู้มีมิจฉาทิฏฐิ นะเส้นทางเหล่านั้นย่อมก่อประด้วยความเศร้าหมอง นะเศร้าหรือยังตอนนี้พระที่ จับศึกกันสีกากอบสีกาอะไรที่มาทำโน่นนี้นั่นอะไรต่างๆนะ พระ นักบวชเหล่านั้นเศร้าหมองหรือยังเศร้าหมองแล้ว เข้าคุก โดนประชาชนประนาม ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ที่ ไม่ซื่อตรงต่ออาชีพแห่งตน เป็นสมณะที่ชั่วอย่างเนี้ยเป็นต้นที่เขาตราหน้าว่าเราเป็นสมณะที่ชั่วเป็นผู้บกพร่อง นะเป็นผู้บกพร่องทางข้อประพฤติและปฏิบัติต่างๆเกิดความเสื่อมเสียเกิดความน่าละอาย แก่สังคมโดยกว้างถามว่าผู้นั้นที่กระทำเป็นมิจฉาทิฏฐินั้นในเส้นทางของเขาย่อมเกิดความเศร้าหมองเห็นไหมคะนี่เศร้าหมองแล้วบางคนก็เข้าคุกบางคนก็ถูกริบทรัพย์บางคนก็ ญาติโกโหติกาตัดขาดบางคนก็ไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็กลายเป็นคนแบบ จากที่เคยเป็นคนมีอำนาจวาสนาบารมีจากเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็กลายมาเป็นคนที่เศร้าหมองเมื่อเศร้าหมองแล้วไม่มีใครอยากรู้จัก แม้แต่เทวดาก็ไม่รักษาแม้แต่ผีก็ไม่เหลียวแลก็คือตัวคนเดียวจริงๆเลยนะเศร้าหมองแล้วเราเห็นไหมคะเบื้องหลังชีวิตพระที่ทำผิดพลาด พระสงฆ์ที่มีชีวิตอยู่ด้วยมิจฉาทิฏฐิก็เศร้าหมอง เศร้าหมองแล้วไม่พอมีอบายเป็นที่ไป อบายเป็นที่ไป หลังจากที่ ถ้ายังครองอยู่ในโลกมนุษย์นี้ด้วยการมีชีวิตอยู่ก็อยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน แผดเผาด้วยมโนทัศน์ที่ อุดมไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวก็ประดุจดังว่าไฟนรกนี้เผาผลาญไม่มีความสงบสุขเลย เมื่อขณะที่ตายไปด้วยภาวะจิตที่มีความร้อนรุ่มเนี่ยก็ดึงไปสู่ นรกภูมิได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อจิตเนี่ย อยู่ในสภาวะใดก่อนตายมันก็จะไปในที่ที่นั่นอย่างเช่นจิตของเราเนี่ยมันร้อนนะเมื่อตายไปก็ต้องไปสู่นรกภูมิถ้าจิตของเรามันโหยหิวก็ต้องไปสู่เปรตภูมิถ้าจิตของเรามันโลภมันหลง มันหลงไหลอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเมื่อสิ้นชีพไปก็ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะคะก็บอกอยู่แล้วมันบอกทางของมันอยู่แล้วอย่างเนี้ยเป็นต้นดังนั้นอาจารย์มองว่าธรรมะมันเป็นของ ทุกสรรพชีวิตแม้นฆราวาสญาติโยม